สวัสดีค่ะ พบกับมี่อีกแล้วนะคะ กับช่อง Mood and Tour พยายามมีท่าช่องแบบ Y2K ค่ะ ก็คือมิ่งจาก JYM Interior Design นะคะ วันนี้พามาทัวร์บ้านที่เราออกแบบไว้ก็คือจะเรียกว่าบ้านก็ไม่ถูกนะ จริงๆอ่ะคือรีโนเวทตึกแถวค่ะ แต่ว่าทำแค่ชั้นเดียวเป็นเพนท์เฮาส์เลย แล้วก็บอกเลยว่าพลิกโฉมมากแอบ spoil ยังไงเดี๋ยวตามไปดูข้างในเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เนี่ยที่เล่าว่าแบบเราทำเพนท์เฮาส์เนอะรีโนเวทใครจะไปคิดคะว่าแบบข้างล่างเป็นแบบนั้นแล้วข้างบนขึ้นมาเราจะเจออะไรแบบนี้ แต่แบบแอบขอโทษนะเมื่อกี้พาขึ้นบันไดมาเหนื่อยไหม จริงๆเรามีลิฟต์ด้วยนะคะเนี่ยแล้วก็ลิฟต์เราก็รีโนเวทข้างนอกให้สวยงามเหมือนกันยังไงเดี๋ยวลองแบบเดี๋ยวพิงขึ้น insert ให้ดูว่าลิฟต์ก่อนหน้านี้มันเป็นยังไงนะคะ ตามเข้าไปดูข้างในกันว่าแบบเฮ้ยเพนท์เฮาส์ที่มันแบบว่าน่าตื่นเต้นมากว่าแบบมันเหมือนหลุดออกมาเลยอะจากเมื่อกี้ที่เราเดินกันข้างล่างแล้วก็ในซอยนะคะ ว่าแบบมันจะเป็นยังไงบ้างนะตามไปดูได้เลยค่ะ ชดึงชดึง ค่ะเดี๋ยวมิ่งเล่าให้ฟังก่อนนะว่าแบบประวัติบ้านนี้เป็นไงบ้างก็คือบ้านเนี้ยค่ะเดิมทีเนาะเขาก็จะเป็นทำเป็นโรงงานแล้วก็ทำธุรกิจนะคะ เป็นตึกแถวทั้งหมด3ห้องติดกันเลย โดยที่เมื่อก่อนเนี่ยก็ทุกชั้นเนี่ยถูกใช้งานเป็นสำนักงานเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยเรามารีโนเวทชั้นนี้ก็คือชั้น3นะคะเป็นเพนท์เฮาส์ค่ะก็ถูกแบ่ง space แบ่งสัดส่วนอย่างดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งฟลอร์เนี่ยจะโล่งหมดเลยจะมีแค่เสาแล้วก็มีแค่คานอะไรแค่นี้แต่ตอนนี้เราก็แบ่ง space จะมีจุดต้อนรับด้านหน้า แล้วก็ทำห้องน้ำเพิ่มห้องหนึ่งค่ะ ส่วนพวกห้องที่มันเป็น sharing space เช่นdining living อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไปอยู่ทางด้านนู้นของมิ่งก็คือเพราะว่าฝั่งนู้นจะมีระเบียงเดี๋ยวมิ่งพาไปดูอีกทีนึง ส่วนห้องนอนอะไรเนี่ยจะอยู่ไปติดไปทางฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็มาถึงมุมแรกเลยนะคะ เวลาเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอกับส่วนที่เป็นเหมือนเราทำเป็น foyer เล็กๆค่ะ จะมีตกแต่งด้วยกระจก bronze mirror กัดลายนะคะ ส่วนข้างหลังมิ่งเนี่ยทางเนี้ยนะคะ ก็พอดีว่าคุณลูกค้าเนี่ยค่ะ เจ้าของบ้านเนี้ยเขาชอบไปเที่ยว แล้วก็เขาจะซื้อของสะสมจุกจิกติดไม้ติดมือมา เขาก็เลยว่าขอให้มันมีชั้นที่แบบว่า มันโชว์เรื่องราวต่างๆในการไปเที่ยวกันทริปครอบครัวเนี่ยค่ะก็จะอยู่บริเวณนี้เลยเวลาเราขึ้นมาจากลิฟต์แล้วก็บันไดเนี่ยมองเข้ามาจะเห็นโซนนี้สวยๆเลยค่ะส่วนทางด้านหลังเลยไกลๆเนี่ยจะเป็นตู้เก็บของแล้วก็จะมีห้องน้ำห้องใหม่ที่เราทำนะคะเดี๋ยวไว้พาไปดูอีกทีค่ะตอนนี้เราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าฝั่งที่เป็น sharing space เนาะติ๊งตึงตึง ว้าวเป็นไงสวยไหมคะก็คือมันแบบพลิกโฉมไปเลยนะจากของเก่าอะ อย่างที่เห็นเนี่ยจริงๆแล้วอะจะเห็นว่าแบบฝ้ามันค่อนข้างเตี้ยเพราะว่า มันจะเป็นต้องเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะเพราะว่าอาคารเก่าเนี่ยปกติแล้วอาคารห้องแถว30ปีเนี่ยฝ้าเราไม่ได้ทำสูงอยู่แล้วตอนนี้เราก็เลยใช้ดีไซน์แก้ปัญหานะคะจะเห็นว่าเราอะจะดันฝ้าส่วนที่เราดันได้เนี่ยให้ขึ้นไปสูงที่สุดเลยก็จะมีหลุมฝ้าส่วนที่มีแผงไม้ตกแต่งเนี่ยเพราะว่าตรงเดิมทีนะคะของเก่าเนี่ยจะมีคานอยู่เอาจริงถ้าไม่บอกเนี่ยทุกคนก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะเพราะว่าดีไซน์มันช่วยแก้ปัญหาหมดเลยค่ะส่วนเสานะ มันก็จะมีเสาอยู่ตามจุดต่างๆเนาะ เราก็ใช้ดีไซน์มาช่วยแก้ปัญหาเหมือนกันอย่างเช่นตรงเนี้ยเอาจริงใครจะรู้ว่าเสานึกว่าตู้ built-in เนี่ยค่ะมีเสาอยู่เราก็เลยทำกรุลามิเนตเสาหลอกไปแล้วก็เพิ่มตำแหน่งให้มัน balance กันสองข้างนะคะส่วนเสาทางด้านนั้นมันแบบอารมณ์โฉงฉางมากก็เราก็ใช้ bronze mirror เนี่ยค่ะเก็บไปเพื่อให้มันดูแล้วมันเหมือนเสามันหายหายแล้วก็ดีไซน์ภาพรวมเนี่ยก็ยังดูเนียนไปกับบ้านเลยเมื่อกี้เราเล่าเรื่องฝ้าแล้วก็เสาไปแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวมาเล่า space โดยรวมอีกทีหนึ่งว่าอย่างที่มิ่งยืนอยู่เนี่ยค่ะห้องตรงกลางเนี่ยจะเป็นห้อง dining room เนาะจริงๆแล้วอ่ะพื้นที่เนี้ยเพนท์เฮาส์เนี้ยลูกค้าเขาอยากใช้เป็นพื้นที่รวมตัวของที่บ้านค่ะเนื่องจากว่าเป็นแบบครอบครัวใหญ่เนาะก็อยากจะมีจุดนัดพบนัดกินข้าวนู่นนี่นั่นแล้วก็เป็นบ้านที่ชอบทำอาหารมากก็เลยจัดไปเลยค่ะนั่งกินข้าวกันตรงกลางตรงนี้เลยมีส่วนดูทีวีได้ด้วยเผื่อว่าแบบร้องคาราโอเกะไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยมีตู้เก็บของมีอะไรครบส่วนด้านขวามือของมิ่งเลยทางนี้นะคะจะเป็นส่วนของครัวค่ะที่ดูแล้วแบบเราทำใช้กระจกเยอะๆเนี่ยเราอยากให้มันดูเหมือน Open Space ก็คือเชื่อมต่อกันได้เลยระหว่างกินข้าวกับครัวนะคะใครอยากจะทำอาหารทำอะไรไปใครอยากจะกินก็เดินหากันได้ง่ายๆส่วนเรื่องกลิ่นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่ามีประตูปิดหมดเลยค่ะแล้วก็มี island ตรงกลางที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมันดูเชื่อมต่อกันเลยจริงๆอะมาถึงห้องครัวนะคะห้องครัวเนี่ยจุดแรกเลยนะก็คือเราทำครัวเป็นรูปตัว L นะคะแล้วก็จะมี island เนี่ยก็คือเราหลอกว่าความรู้สึกมันเหมือนอยู่ตรงกลางแต่จริงๆแล้วมันอยู่ชิดผนังค่ะโดยที่เราทำผนังนะเป็นกระจกมันจะได้ดูแล้วแบบเหมือนโล่งต่อเชื่อมไปกับ space ห้องกินข้าวนะคะ ส่วนฝั่งนี้เลยขวามือของมิ่งค่ะ มิ่งเอาซิงค์มาไว้ฝั่งนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างซิงค์มันจะได้แห้งอยู่ตลอดเวลา โดยที่มู่ลี่เราอะปรับแสงได้เนาะแล้วก็ตรงนี้ใช้เป็นมู่ลี่โฟมจะได้กันน้ำได้ ส่วนครัวเนี่ยค่ะจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยก็คือจัดเต็มนะคะ จะมีทั้งเตา induction เตาอบไมโครเวฟอันนี้ฟังก์ชันใต้ซิงค์นะคะ กับตู้ต่างๆ ก็คือดูเผินๆนะ คุณผู้ชมอาจจะนึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นบานเปิดธรรมดาทุกอันอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่นะจ๊ะทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวดูวันนี้นะคะ
คือดูแล้วเหมือนมันเปิดมาอย่างนี้เนาะแต่อันที่จริงเวลาเราทำพวก ตู้ที่เป็นตัว L เนี่ยมันจะมีสเปซใต้เนี้ยเหลือเยอะมากเลย เราก็เลย ใช้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ จะได้สามารถแบบเก็บของได้ทุกตรง แล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตู้ถัดไปดีกว่า อย่างตู้ใบนี้เลยค่ะก็คือ
หน้าบานเนี่ยเป็นบานเปิดธรรมดาเนาะแต่ว่าเวลาเราต้องก้มหยิบของเนี่ยก็อาจจะลำบากใช่ไหมข้างในเนี่ยเราก็เลยติด fitting ที่แบบเหมือนเป็นลิ้นชักเราจะได้หยิบหม้อไหจานชามเนี่ยค่ะขึ้นมาทำกับข้าวได้เลยสะดวกสะดวกเนาะอย่างนี้ ส่วนตู้ถัดมาเนี้ยค่ะเราก็ทำเหมือนกันเลยอย่างเงี้ยเราอาจจะใส่เป็นพวกแบบขวดซอสหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้เราแบบทำกับข้าวได้ง่ายนะคะเข้าไปก็เป็นแบบตัวช่วยให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเนาะ
ส่วนตู้บริเวณนี้เนาะมือจับก็จะดูตลกตลกใช่ไหมอันนี้อยู่ริมอันนี้อยู่กลางเดี๋ยวมาดูกันว่าเพราะอะไร อย่างนี้เลย
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้ที่เราแบบเก็บนู่นเก็บนี่นั่นได้แล้วก็ความพิเศษก็คือเราสามารถแบบเปิดตรงนี้ออกมาเนี่ยค่ะแล้วก็ยังแบบเก็บของได้อีก
นี่ส่วนฝั่งนี้เลยค่ะ มันเป็นลิ้นชักค่ะทุกคนนี่ ส่วนด้านซ้ายมือเลยทางนู้นจะเป็นห้อง living room ค่ะห้อง living room เนี่ยก็ เอาจริงก็มันก็เชื่อมต่อกันกับ dining เหมือนกันนะคะเราก็จะใช้ประตูเนี่ยค่ะที่เป็นดีไซน์เดียวกันกับทั้งบ้านเนาะก็คือมันจะมีการแบบแบ่งเฟรมเนี่ยทางเนี้ยเข้าไป living ได้เลยค่ะประตูอยู่สองฝั่งเหมือนกันมันจะได้ดูโล่งๆแล้วเดี๋ยวตามไปดู living กันนะคะว่าสวยแค่ไหนค่ะมาถึงห้อง living room แล้วสวยไหม เอาจริงแอบภูมิใจในฝีมือตัวเองแล้วก็ช่างค่ะก็คือเนี่ยดีไซน์เรานะฝ้าทำเชื่อมต่อจากห้องเมื่อกี้เลยค่ะตรงนี้มันมีคานอยู่เนาะแล้วเราก็ต้องใช้พื้นที่สำหรับติดแอร์ด้วยเราก็เลยต้อง drop ฝ้าลงมาหน่อยเพื่อจะได้ติดแอร์สำหรับห้อง living ได้นะคะแล้วก็มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเน้นดีไซน์ตรงนี้ไปในตัวเพื่อรับกับตู้ทีวีแล้วก็แผงของ backing โซฟาค่ะจะเห็นได้เลยว่าแบบห้อง living อันนี้มันก็เชื่อมต่ออย่างที่บอกเลยว่าเชื่อมต่อกับ space ข้างนอกเพราะว่าเราสามารถสำหรับแบบใช้เวลาปาร์ตี้ปีใหม่กับที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จริงๆอะมองไปฝั่งนี้นะคะ
เราจะทำเป็นมู่ลี่แล้วก็เป็นกระจก เราสามารถเปิดได้ด้วยเพื่อที่จะได้แบบเอ้ยมันดูทึบไปไหมวันที่เราไม่อยากให้มันทึบอะค่ะ เราก็เปิดให้เห็นข้างนอกได้ว่าใครไปใครมานะคะ
ค่ะ ตรงเนี้ยนะคะมันก็จะเป็นตู้สะสมแอลกอฮอล์นะคะ ของคุณผู้ชายจะเห็นได้เลยว่าแบบโอ่อ่าเนาะจากพื้นถึงฝ้าเลยค่ะ แล้วก็โทนสีห้องโดยรวมนะคะ ของบ้านเนี้ยเลยของเพนท์เฮาส์หลังเนี้ยก็จะดูwarm warm นะคะ ดูเป็นแบบว่า contem modern luxury เนี่ยโซฟาก็ใช้เป็นหนังเลยค่ะ ตัวใหญ่นั่งสบาย แล้วก็จะมีdetail คิ้วบัวต่างๆ เล็กน้อยนะคะ จะได้ดูแล้วก็ไม่เลี่ยนเกินไปค่ะ เดี๋ยวยังไงพาดูรอบๆอีกทีนึงนะคะ
เนี่ยค่ะ อย่างพวกตู้โชว์เนาะเราก็จะทำให้มันมีdetail ซ่อนไฟต่างๆ เวลาแบบว่าคุณลูกค้าเขาวางของโชว์นู่นนี่นั่น มันจะได้แบบว่ามีไฟตกกระทบแล้วของก็ดูสวยงาม ส่วนภาพรวมเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการใช้โคมไฟตั้งพื้นบ้าง ตั้งโต๊ะบ้างเพื่อให้มันดูแล้วมันแบบ space มันเต็มนะคะ มีการใช้หมอนตกแต่งประดับเพื่อดึงสีให้ห้องมันไม่ warm แล้วก็เลี่ยนจนเกินไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวมิ่งขอแยก part ของห้องนอนแล้วก็ห้องแต่งตัวเนี่ยออกไปเป็น EP หน้านะคะ ทุกคนอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่ง ติดตามช่อง Mood and Tour กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปตอนต่อไปของการ Renovate พลิกโฉม Penthouse แห่งนี้ค่ะ แล้วก็ยังไงเนี่ยสำหรับ EP นี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ค่ะ และก็ฮันแน่ฮันแน่ อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Mood and Tour กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้จะพาไปไหนเนี่ย
พาขึ้นลิฟต์ลิฟต์สนุกมากเลย
ชัวร์ปะเนี่ย
มันเป็นลิฟต์เก่า แต่ว่าเราแค่แบบว่าทำ finishing ข้างในใหม่ให้มันสวยขึ้น ค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ สนุกปะ
นี่พาหลอกมาฆ่าปะเนี่ย
บ้าจะสวยงามขนาดนี้
แต่เจ๋งดีนะ ดูแบบ
นี่ชั้นนี้เป็นเท้าของเราสีทองเลยค่ะ ชั้น3นะคะ
อุ้ย
ไปค่ะ
ว้าว